กินข้าวเลยนะพี่ไม่ได้กินข้าว
ไม่ทันละ
เออจะตีบ้าง เออทุกคนนะมันจะฉลาดนะมันจะมันจะเข้าขวางขาแล้วเข้ามา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับผม
ค่ะ
เมย์ฟังอะไรอยู่
ฟังเกี่ยวกับพวกความรู้อีกซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกเช้าเลยนะครับผม
ฟังแบบประสบการณ์คนที่เขา เหมือนบำรุงตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
อืม
บางคนทำแล้วไม่ผ่านก็ เหมือนทำแล้วก็ไม่สำเร็จก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก็มาดูคนที่ทำสำเร็จก็มี แล้วก็ฟังไปเรื่อยๆฟังฟัง
ฟังทุกเช้าแล้วก็ดื่มน้ำมะกรูดไปด้วยนะครับผม
ยังค่ะน้ำมะกรูดจะกระดกทีเดียวเพราะว่าดื่มเรื่อยๆไม่ได้มันขมมาก
ยัง มีกะเพรา เนื้อ ไข่ดาวแล้วก็ทอดหมูนะครับ เช้าเช้าอันนี้ของเมย์ ไข่ต้มตอนเช้า
ใช่มะกรูดก็น้ำผึ้ง
มะกรูด น้ำผึ้งชันนรงค์ น้ำมะกรูดสดๆ น้ำมะกรูดเพียวๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งกระดก <laughs> แล้วก็ตามด้วย น้ำผึ้ง อืม ฟินมาก <laughs> เริ่มต้นเช้านี้นะครับกับ ปฏิบัติการภารกิจ ซ่อมแซม ถนนด้านหน้านะครับผม ของหน่วย กรมทางหลวงชนบทนะครับ เมื่อคืนเพื่อนก็ มาจอด จอดไอ้ ค้างรถไปทั้งคืนนะเมื่อคืนจอดเสร็จแล้วก็เมื่อเช้าก็ ขับออกไปปฏิบัติหน้าที่ต่อเมื่อคืนนะครับ รถ ทางหลวงเพื่อนก็มาจอดใช้พื้นที่ของผมในการจอด ค้างไว้เมื่อคืนเนี่ย เพราะว่าถ้าขับรถกลับไปเนี่ยก็จะไกลนะครับ เข้าไปที่วานอนไกลมาก ก็เลยจอดค้างไว้ที่นี่ ปฏิบัติ เช้านี้นะครับ หลังจากที่ทางหลวงชนบทซ่อมแซมถนนนะครับ รู้สึกว่าขับรถ ก็ง่ายขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยในช่วงหน้าฝนน้ำมันขังครับ แล้วทีนี้ทำให้ถนน มันพัง พอพังแล้วเนี่ย มันก็เลยเป็นหลุมเป็นบ่อ แต่ตอนนี้เพื่อนก็มา ซ่อมแซมให้นะครับ ก็จะคงซ่อมไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆจนถึง ช่วงช่วงสะพาน ถึงบ้านห้วยน้ำเที่ยง ก็เป็นเรื่องดีครับที่ท่านดูแลเราตลอด ดูแลประชาชนนะครับ ตลอดเส้นทาง สามกิโลนี้ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะครับ
แล้วก็ดู TikTok
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ Mayday Story นะคะ
Mayday Story หลังจากที่เมย์วิ่งออกกำลังกายตอนเช้าวันนี้
ใช่สดชื่นมากเลย
แล้วก็ กำลังดื่มน้ำซุปไก่
ก็กำลังจะกระตุ้นให้พี่เหน่งมาออกกำลังกายเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ
เมย์ผอมลงไหมดูดูเพรียวขึ้นนะ
ก็ผอมลงอยู่นะคะ เพราะว่าไม่ได้กินพวกน้ำหวานแล้ว
พูดทุกคลิปเลย ผอมลงไหมผอมลงไหม <laughs> แต่ว่าดูในในคลิปตอนเนี้ยดูเหมือนหุ่นแบบว่าเพรียวลงนะ
อืม
อืม
เหมือนกับว่ามีพี่ๆทักว่าเหมือนกับว่าโครงหน้าก็ก็เหมือนกับมันเป็นโครงมากขึ้น
เป็นเชฟ V shape
ใช่ กลับมาเป็นโครงหน้าเดิม
ของหน้าเดิม มีนะครับผมก็มาพูดคุยกัน ตอบคำถาม เอฟ ซี แล้วก็เอา คอมเมนต์ของ เอฟ ซี ที่เป็นประโยชน์เอามาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับผม มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับ ได้มาพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องซิงค์ล้างจานของผมนะครับ พี่เพิ่นแนะนำว่าซิงค์ล้างจานมีข้อหนึ่งที่สำคัญมากคือ
ก็คือซิงค์ล้างจานพี่เหน่งได้ซ่อมไปนะคะเมื่อกี้ เพราะว่าตัวซิลิโคนมันรั่วแล้วมันทำให้น้ำเนี่ยเข้าไปข้างล่างเคาน์เตอร์
หยด หยดไปตามซอก
ใช่ ทีนี้ก็เลยมีพี่ เอฟ ซี แนะนำว่าจากประสบการณ์นะคะ เรื่องซิงค์ล้างจานเนี่ยอีกหนึ่งข้อขออนุญาตแนะนำคือ พยายามอย่าเทน้ำร้อนนะลงไปตรงๆนะ เพราะจะทำให้กาว กาวยางเนี่ยเสื่อมไว แล้วมันทำให้มันรั่วลงไปข้างล่างได้
อืม ก็อันนี้ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ
อืม
เพิ่งเพิ่งมาคิดได้เมื่อตอนที่คุณพี่เพิ่น ส่งข้อความมานี่แหละ
ค่ะ
พี่แมวนะครับพี่แมวแล้วก็อันต่อไปก็มีสอบถามเรื่องพี่เน่ง พี่เน่งที่เคารพเลยนะครับทำทางคอนกรีตยกสูงนิดหน่อยเข้ามาบ้านเลยพี่ ถ้าพร้อมนะถ้ายังไม่พร้อม เพราะว่าดินแดงนะเวลาที่ขับรถเข้ามานะครับถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยมันจะติดรถ ติดรถแล้วทำให้มันดูแฉะดูเปื้อนดูอะไรหลายๆอย่าง แต่ก็แนะนำอีกแบบหนึ่งว่าอ๋อเพื่อนบอกว่าอยากให้ทำเหมือนเป็นลานแบบปั๊มน้ำมัน
อื
โอ้
ม
ปั๊มน้ำมันทุนสูงมากเลยนะครับ คนจะมาเยอะมากเพื่อนบอกนะครับ ต่อยอดได้อีก เพราะที่ตรงนี้อยู่ตรงกึ่งกลางสองหมู่บ้าน แต่ว่า ถ้าทำไม่ได้ก็ให้เอาหินคลุกละเอียดสีขาวลงทั่วลาน หินคลุกอ๋อ ลงทั่วลานไปเลย เวลาขับรถผ่านไปผ่านมา มันก็จะ อ่าไม่เปื้อนหินใช่ไหม ก็น่าจะประมาณนั้น
อืมแต่ว่าตอนนี้คือบางที ฝนตกหนักนะคะที่ผ่านมาคือน้ำมันก็ไหลแรงแล้วทีเนี้ยมันไปเซาะดินให้ดินมันเป็นร่องๆในบางช่วงนะของพื้นที่
อืม มีมีวิธีหนึ่งที่ผมคิดคือตอนเนี้ยคือผมคิดว่าผมจะ หมดหน้าฝนเนี่ยแล้วเข้าหน้าหนาวผมจะถมดินอีกรอบนึง ถมดินอีกรอบนึงก่อน แล้วก็ เคลียร์เอารถบดมาบดอีกรอบนึง เพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าตรงไหนคือมันเป็นแอ่ง ตรงไหนไม่เป็นแอ่ง
อืม
แต่สองสิ่งที่ทำก็คือ ทำร่องน้ำระบายน้ำ ที่แบบเป็นร่องระบายน้ำจริงๆ ตอนนี้ที่มันขังอยู่เป็นเพราะว่ามันไม่มีร่องระบายน้ำที่แบบว่าลงไปในดินเนี่ยเมธเห็นท่อระบายน้ำตามข้างฟุตบาทไหม
นึกออกอยู่
อืมประมาณนั้นแหละก็คือทำให้มันน้ำมันไหลลงในร่องอ่ะไปให้เร็วที่สุด
จะทำตอนไหนล่ะ
หลังหลังหน้าหน้าหนาวเนี่ย
หลังหน้าหนาวก็คือปีหน้า
หลัง หลังหน้าฝน
อ๋อหลังหน้าฝนก็คือหน้าหนาว
อ่าหลังหน้าฝน <laughs> ใช่ ดินที่จะถมเนี่ยคิดว่าถมอีกไม่เยอะหรอกถมไม่ถมถมอีกไม่เยอะไม่กี่คันรถ
อืม
แล้วเพราะว่าตอนเนี้ยมันโอเคแล้วดินที่เราเอ่อ เทเนี่ยมันสูงกว่าถนนอยู่แล้ว
อืม
หลายคนอาจจะงงว่า ดินที่ผมอยู่เนี่ยมันมันเตี้ย มันมันมันไม่ได้ถมสูงแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสูงกว่าถนนนะครับผม มันจะเป็นทางลาดแบบนี้อันนี้คือที่ที่ของผมแล้วถนนจะอยู่ประมาณนี้แล้วฝั่งอีกตรงข้ามมันจะอยู่ต่ำลงไปอีก
คือด้านหลังนี่คือสูงมากนะคะด้านหลังพื้นที่ตรงเนี้ย
สูงมาก จะเป็นอย่างนี้ครับจะเป็นอย่างนี้
น้ำเลยเวลาน้ำมันลงมามันเลยมาแรงเพราะว่าตรงด้านหลังของพื้นที่มันเป็นเนินที่มันสูงกว่าตรงถนนเวลามันปุ๊บมาปุ๊บมันก็แบบว่ามาชนกับดินที่อยู่ใกล้ๆถนน
ใช่ แล้วก็ขุดร่องน้ำทำร่องน้ำที่เป็นแบบว่าคอนกรีตดีๆ ก็รองบ
รอหมุนเงินนั่นเองนะคะ
รอหมุนเงินก่อนนะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วว่ามันก็ทำได้เลยค่อยๆทำได้เรื่อยๆแต่ว่าเมย์เนี่ยก็ขอพี่เหน่งอยู่ว่า ขอให้พอดีว่าจะทำอิกซี่นะคะเพื่อที่จะมีลูก
ใช้งบ
มันก็เลยต้องใช้งบหลักแสนอยู่ในการทำลูกเนาะเมย์ก็เลยบอกว่าเบรกก่อนขอทำลูกก่อนอย่างน้อยแค่ขอกระตุ้นไข่ก่อนให้เก็บฟีดเอาไว้กับหมอก่อน
ครับ
เป็นช่วงแรกก่อนก็ยังดีแล้วเราค่อยทำอันนี้คือที่เมย์ขอพี่เหน่งนะคะ โครงการหลายๆอย่างอะไรเงี้ยบางทีมันก็เลยยังไม่ได้เริ่มช่วงนี้เพราะว่าเมย์ขอพี่เหน่งก่อนว่าขอทำลูกก่อนช่วงหนึ่งช่วงแรกแล้วหลังจากนั้นอ่ะ
อืม
เป็นช่วงเตรียมร่างกายอีกอีกช่วงหนึ่งอ่ะก็ค่อยๆทำอืม
ส่วนเรื่องทำถนนนี่ก็ต้องดูอีกอีกอีกก่อนนะเพราะว่าอ่าตามโครงการของเราเนาะก็คือการตั้งพระพิฆเนศ
ใช่จริงๆคนถามมาเยอะมากเลยนะคะว่าเออเมื่อไหร่จะตั้ง
น่าจะได้ตั้ง เร็วๆนี้นะครับ ประมาณ ไม่เกินประมาณช่วงออกพรรษานี่แหละออกพรรษาให้ฝนหยุดก่อน ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เขา
แต่ว่าถ้าถ้าเริ่มทำฐานอย่างพี่คนนี้ค่ะแนะนำมาว่าให้เทปูนที่จะเข้ามาเนี่ย
อืม
จริงๆก็น่าจะได้ได้เริ่มไวเพราะว่า เพราะว่าจะมีต้องมีการทำฐานขององค์พระพิฆเนศด้วย
อืม
ซึ่งมันจะต้องสอดคล้องกับถนน
ถนนแล้วก็
ที่จะเข้ามาในพื้นที่ตามที่พี่เหน่งอะถามกับคนที่เขาตั้งเทวรูปว่าควรจะหันไปทิศไหนใช่ไหม
อืม ถนนแล้วก็ ทุกอย่างมันต้องสอดคล้องกันซึ่งก็ถามถามคนที่เขาเคย มีความรู้ด้านด้านนี้นะครับผม
ค่ะ
ในการตั้งศาลพระพิฆเนศ เพื่อนบอกว่าการตั้งศาลพระพิฆเนศเนี่ย ไม่ควรที่จะหันไปทางทิศตะวันตก แล้วก็ อย่าหันไปทางหันหน้าเข้าเข้าบ้าน
คือไม่หันไปทางทิศตะวันตกก็คือไม่หันไปทางถนนด้านหน้าเพราะว่าถนนด้านหน้านะคะคือคือพระอาทิตย์ตกเลย
อ่าเรามีอ่ะตอนนี้เรามีสี่ทิศใช่ไหม
ใช่
สี่ทิศไม่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกอ่ะจบไปหนึ่งทิศไม่หันหน้าเข้าบ้านจบไปหนึ่งทิศ <laughs> แล้วก็เหลือสองทิศนะครับผม ก็คือทิศเหนือกับทิศใต้
จากที่ศึกษาข้อมูลนะคะก็คือ ยังไม่รู้ว่าจะหันไปทางทิศไหนแต่ก็คือทิศต้องห้ามก็คือห้ามหัน
ไปทางทิศตะวันตก
ใช่แต่แต่ที่แน่ๆคือที่พี่เหน่งเล็งที่จะทำก็คือ การรับกันระหว่างทางเข้ากับฐานขององค์พระพิฆเนศด้านหน้า
อืม
ใช่ไหมที่พี่คิดอะ
ใช่ใช่ ก็ต้องขอ เอฟ ซี นะครับอดใจรอหน่อยนะครับผม <laughs> อดใจรอหน่อยตอนนี้เข้าหน้าฝนอยู่หลายๆอย่างมันมันทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับผม แล้วก็น่าจะช่วง ก่อนน่าจะช่วงออกพรรษานู่นแหละนะครับฝนหยุดก่อน
ค่ะ
อ่า แล้วก็ ส่วนหินคลุกเนี่ยเอามาเทเนี่ยพี่ว่าก็เป็นไอเดียที่ดีนะ ทำเทให้เป็นทางไงเทให้เป็นทางเฉพาะช่วงตรงด้านหน้าเนี่ย
แต่ก็ถูกอยู่ที่พี่บอกว่าทำหลังหน้าฝนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินในการปรับถนนหลังฝนตก การเทปูนหรือแม้กระทั่งทำฐานขององค์พระพิฆเนศเนี่ย
อืม
ก็คือเราไม่สามารถทำได้ตอนที่ฝนมันตกบ่อยๆหรือตกหนักอะไรเงี้ยช่างเขาก็ไม่มาด้วยนะคะช่วงช่วงแบบว่า
ใช่
เข้าพรรษา
บางทีเข้ามาฝนตก ก็มาก็ทำไม่ได้ก็เสียเวลาไปเสียค่าแรงไปนะครับ
อืม
อ่าบางทีทำไปผสมปูนอยู่เอาฝนตก
เหมือนที่ทำรั้วบ้านเราเนี่ยแหละ
ใช่คือ
คือมันจริงๆมันใช้เวลาไม่ได้นานขนาดนี้นะคะแต่ว่าบางทีฝนตก
ทำให้เขาล็อกที่เขาที่พี่ทุยล็อกเวลาไว้นะทำให้มันต้องยืดไปอีกแทนที่แกจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นของแกได้กลับกลายว่าแกต้องมาดูว่าฝนมันตกไหมหรือไม่ตกอะไรเงี้ยมาลุ้นกันเป็นรายวันผ่านมาได้นี่คือโชคดีมาก
ใช่ ใช่ บางทีพี่ทุยมาทำงานตอนเช้าเพอคิดว่าฝนไม่ตก แต่พอมาทำแล้วหนึ่งชั่วโมงฝนเริ่มตกพี่ทุยก็ต้องรีบทำแล้วก็
อืม
กลับบ้านไปก่อนแล้วก็รอดูฝนอีกทีนึงก็เท่ากับว่ามาทำงานได้ไม่เต็มวันอะคือมันไม่ได้เต็มมือที่จะมาทำจริงๆอะไร
ใช่ โอเค แล้วมีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องอ่า แบน Facebook
ขอกินซุปก่อน
เรื่องเรื่องแบน Facebook เนี่ยเมื่อวานเราพูดไปแบบว่า เอ่อ ไม่ได้แบบว่าชัวร์แน่นอนไงแต่จริงๆพี่เมื่อเช้าพี่ดูข่าวของ เอ่อ คุณปลื้ม
เออใช่ใช่
คุณปลื้มคุณปลื้มท่านได้เล่ารายละเอียดของข่าวเนี่ยให้ได้ชัดเจนมากคือจริงๆแล้วกระทรวงเนี่ยเขาเขาจี้ไปที่ศาลแล้ว
อืม
ให้ศาลน่ะมีคำสั่งทางใดก็ทางหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง Facebook เนี่ย ให้มีผลภายในสามสิบวัน
อืม
ประมาณนั้นนะ คือคือจี้ให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งเลย
อืม
ตามข่าวนะครับตามข่าวที่ผมได้ยินมา เบื้องต้นนะครับ ก็คิดว่า ศาลน่าจะ ก็ไม่รู้ว่าศาลท่านจะพิจารณายังไงนะ อืม ก็เป็นผลงานสุดท้ายก่อนที่ท่านจะลงจากตำแหน่งในกระทรวงนี้ของรัฐบาลชุดนี้
อืม
นะครับ ก็ให้ เอฟ ซี ได้รับทราบอัปเดตข้อมูลในเรื่อง Facebook ด้วยเพราะว่าผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องข่าวใหญ่ระดับประเทศเลยนะเนี่ยแต่คนก็ยังไม่ได้ให้ความสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าดูดูในคลิปดูในอะไรคนคนสนใจกันน้อยมากแต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องแพลตฟอร์มที่สำคัญของโซเชียลที่คนไทยใช้นะครับผมแต่คิดว่าถ้าปิดไปเลยเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ คิดว่านะคิดว่าเพราะว่าคนใช้ใช้เยอะแต่เพียงแต่ว่า
อาจจะปิดฟีเจอร์ฟีเจอร์บางอย่าง
เราจะ ใช่เราจะจี้เขาได้ยังไงว่าเนี่ยมันมีการ ล่อลวงหรือว่ามิจฉาชีพเนี่ยเขาใช้ช่องทางเนี่ยเยอะคุณควรจะมี action การตอบสนองให้มันเยอะกว่านี้แค่นั้นเอง
อืม
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปเช้านี้ตอบคอมเมนต์ของ เอฟ ซี แล้วก็ เล่าสู่กันฟังในบางเรื่องโอเคครับ Mayday Story สวัสดีครับ